สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับ ไอ ที มี Tips มาเล่าใน อี พี ที่ สามสิบแปด อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำการทำวิดีโอด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint ค่ะ ก็เป็นโปรแกรมที่เราใช้ทำ Presentation เพื่อนำเสนอข้อมูลของเรานะคะ แต่ว่าความสามารถอีกอย่างหนึ่งของตัว PowerPoint เนี่ยก็คือสามารถที่จะ ทำการบันทึกวิดีโอนะคะ หรือว่าทำการปรับแต่งวิดีโอในเบื้องต้นให้กับเราได้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการกันค่ะ ในส่วนของการใช้ตัว PowerPoint นะคะ เพื่อที่จะสร้างวิดีโอขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกันนะคะ คือวันนี้ที่จะนำเสนอเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของการทำ presentation นะคะ ให้เป็นวิดีโอ ก็คือเรามีตัวไฟล์ PowerPoint อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ต้องการที่จะทำการบันทึกเสียงนะคะ พร้อมกับทำการสไลด์โชว์เหมือนกับเราบรรยายไปด้วยเนี่ยนะคะ พร้อมๆกัน แล้วก็จากนั้นก็จะทำเป็นไฟล์วิดีโอออกไปนะคะ เวลาที่คนเขาเปิดขึ้นมาดูเนี่ยก็จะมองเห็นทั้ง ตัวสไลด์นะคะ ในแต่ละสไลด์ด้วย แล้วก็คำบรรยายของเราในแต่ละสไลด์ด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้จากคำสั่งในตัว PowerPoint นะคะ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเราจะใช้ตัว PowerPoint เนี่ยค่ะ เป็นตัวบันทึกวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นขั้นตอนการทำงานนะคะ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมอื่นๆนะคะ ที่อยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ตัว PowerPoint เนี่ยค่ะ ทำการบันทึกหรือว่าอัดวิดีโอได้นะคะ แล้วก็ ตัววิดีโอที่เราได้นะคะ ก็จะถูกนำมาวางไว้บนสไลด์นะคะ ในตัว PowerPoint สามารถที่จะทำการปรับแต่งได้ แล้วก็เซฟออกไปเป็นไฟล์วิดีโอเพื่อที่จะใช้งานได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอดูที่ตัวแรกก่อนเลยก็คือในกรณีถ้าเกิดว่า เรามี Presentation อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะ นำ Presentation ตรงนี้ของเรานะคะ มาทำการ บันทึกเสียงด้วยนะคะ เสียงบรรยาย แล้วก็ทำให้เป็น ไฟล์วิดีโอด้วยนะคะ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะต้องไปที่ ตัวไฟล์ Presentation ของเราก่อนนะคะ ไปที่ไฟล์ Presentation ของเราก่อน สมมุติว่าเป็นไฟล์นี้นะคะ เป็นไฟล์ของ โอ สามหกห้า Training คือเป็นตัวนี้นะคะ ทีนี้สมมุติถ้าเกิดว่า เราต้องการที่จะ พูดบรรยายนะคะ ในแต่ละสไลด์ไปด้วยตรงนี้นะคะ พร้อมกับทำเป็นวิดีโอด้วยนะคะ เราก็จะใช้คำสั่ง นะคะ ที่แท็บ Record นะ ที่แท็บ Record นะคะ แล้วก็จะมีคำสั่งคือ from beginning อันนี้คือที่แรกนะคะ ที่เราสามารถจะใช้คำสั่งเพื่อบันทึก Presentation ตรงนี้ให้เป็นวิดีโอได้นะคะ หรืออาจจะใช้จากตรงนี้ก็ได้ค่ะ ที่แท็บไฟล์นะคะ แล้วก็มาที่คำสั่ง export นะคะ ก็จะมีคำสั่งเป็น create a video อันนี้ก็จะได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะมีเรื่องของการปรับนะในเรื่องของคุณภาพนะของตัววิดีโอด้วยนะคะอันนี้ default ก็จะเป็น Full เอช ดี อยู่แล้วนะคะ ตามนี้หรืออาจจะมาปรับให้เป็น Ultra เอช ดี ก็ได้ตรงนี้เป็น โฟร์ เค ก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะลองใช้จากคำสั่งตรงนี้แล้วกันนะคะ ที่แท็บ Record นะคะ แล้วก็เราก็จะคลิกที่ from beginning นะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะเข้าขั้นตอนเริ่มนะคะ เริ่มที่จะบันทึกวิดีโอนะคะ แต่ว่าบนหน้าจอของเราอะค่ะ นะคะ จะมองเห็นนะเป็นแบบนี้นะคะ จะมองเห็นเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้ค่ะก็จะแสดงคำสั่งนะคะ แสดงคำสั่งที่ใช้สำหรับทำการ record นะหรือบันทึกวิดีโอคือปุ่มนี้นะคะ ปุ่ม start recording นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อความที่อยู่ในส่วนของโน้ตอะค่ะ โน้ตก็คือโน้ตแต่ละสไลด์นะคะ ในในสไลด์ของ PowerPoint เนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นโน้ตใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์คำบรรยายหรือว่าบทพูดของเราเนี่ยลงไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบันทึก ตัววิดีโอไปด้วยเนี่ย เราก็สามารถที่จะอ่านสคริปต์ของเราไปได้ด้วยตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ นะหรือว่าอยากจะให้ตัวหนังสือมันเล็กลงก็ปรับให้เล็กลงได้แบบนี้นะคะ เอ่อตอนนี้ยังไม่ทำการบันทึกนะคะ แค่ เป็นการสไลด์โชว์ดูก่อนนะ อันนี้เราอยากจะสไลด์โชว์ดูก่อนว่าแต่ละสไลด์เนี่ยเรามีบทพูดยังไงบ้างเนี่ย เราก็สามารถจะดู preview ก่อนได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพร้อมเมื่อไหร่แล้วนะคะ ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยไปคลิกที่ปุ่มคำสั่งนะคะ อ่ะ ก็คือปุ่มนี้ สมมติเราจะเริ่มนะคะ จะเริ่มบันทึกแล้ว เราก็จะคลิกนะคะที่ปุ่ม start recording เขาก็จะมีการนับถอยหลังนะคะ ค่ะ ในตอนนี้ก็จะเห็นว่า ส่วนนี้ค่ะก็จะมีเวลานะคะที่เดินไปเรื่อยๆนะคะเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เป็นเวลาของสไลด์นี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเวลารวมนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดไปพูดบรรยายไปนะคะเนี่ยเขาก็จะทำการบันทึกนะคะเสียงของเราลงไปด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องมีเรื่องของการต่อไมโครโฟน อะไรให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการต่อกับกล้องด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะมองเห็นหน้าของเราได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปกล้องกับรูปไมโครโฟน แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ต่อไว้นะคะ ก็เลยยัง มองไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไร สมมติว่าเราก็จะบรรยายนะคะ ในแต่ละสไลด์ไปเรื่อยๆนะเขาก็เปลี่ยนสไลด์ไป นะคะ จะเห็นว่านี่ก็จะเป็นเวลานะคะของสไลด์นี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเวลารวมว่าเราพูดมาเท่าไหร่แล้วนะ แล้วก็พูดบรรยายไปเรื่อยๆนะคะ พอหมดสไลด์แล้วก็เปลี่ยนสไลด์ไป สิ่งที่เราพูดนะคะ พร้อมกับสไลด์เนี่ยเขาก็จะบันทึกนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปทำเป็นวิดีโอให้เราอัตโนมัติเลย นะคะ แล้วก็พูดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้บอกว่าเป็นการใช้งานตัว Office สามหกห้า วิธีการที่จะ sign in เข้า Office สามหกห้า เป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็พูดไปตามบทสมมติว่าอ่ะเรา จะ ทำการพูดไปแต่ละสไลด์เนี่ยจบละ อันนี้คือจบละนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ export ตัววิดีโอนี้ออกไปนะคะ เราก็จะคลิกที่ปุ่ม export ค่ะ export นะคะ เขาจะขึ้นมาเป็นที่หน้า Windows นี้นะคะ ที่หน้าจอนี้ ก็คือจะ ถามว่าไฟล์วิดีโอนะคะ ที่เราต้องการจะ บันทึกออกไปเนี่ยนะคะ จะเป็นไฟล์วิดีโอชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ไหน นามสกุลของไฟล์เนี่ยเขาจะเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะคะ อันนี้เป็นอัตโนมัติให้เราเลยนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยนที่จัดเก็บแล้วก็ไป browse แล้วก็เลือกนะคะ แต่ว่าอันนี้ของเดิมเนี่ย เขาจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์นี้ ไอ ที Tips นะคะ ก็จะไว้ที่นี่ละกัน วิดีโอก็จะเป็นละสอง Full เอช ดี ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกคำสั่ง export นะคะ export video ค่ะ นะคะอันนี้เขาบอกของเดิมอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะโอเค ทับไป อันนี้เนื่องจากว่าของเดิมของวิทยากรมีชื่อนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ เขาจะเลยจะถามว่าจะเซฟทับหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเคยทำเนี่ยนะ ก็จะไม่มี pop up dialog ขึ้นมาถามเมื่อสักครู่นี้นะคะ สมมติเราก็จะ คอยนะคะ ช่วงเวลาตรงนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าสไลด์ของเรามีเยอะไหมนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการพูดบรรยายนานหรือเปล่านะคะ ถ้านานก็อาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะ export ออกมาเป็นวิดีโอเนี่ยนานนิดนึงนะคะ อ่ะโอเค อันนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะ อาจจะวิววิดีโอก็ได้นะคะ หรือว่าจะ exit ออกไปก่อนก็ได้ นะคะ ทีนี้ตัววิดีโอที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะมาอยู่ที่ ตรงนี้ นะคะ อ่ะโอสามห้า training ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ พอเราดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมา ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะคะ ที่เรา ทำการ บันทึกเอาไว้นะคะ ก็สามารถที่จะเล่นไป แล้วก็มีเสียงด้วยนะคะ ตรงนี้เสียงที่เราบันทึกไป ก็ตามนั้นเลย แล้วก็จะมีการเปลี่ยนสไลด์นะคะ เดี๋ยวให้ดู จะเห็นว่าอันนี้คือ ถ้าเกิดว่าใครที่ จะต้อง present งานนะคะ หรือว่า ต้องเข้าร่วมประชุมแล้วต้องนำเสนอนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าพอดีว่าติดธุระสำคัญจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะทำการ บันทึกเป็นวิดีโอนะคะ แล้วก็นำเสนอแบบนี้ แล้วก็ส่งให้กับคนที่เข้าร่วมประชุม ได้ได้ฟังนะคะ ในส่วนของที่เราจะต้องเป็นคนพูดก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ สร้างนะคะตัว วิดีโอนะคะจาก Presentation ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใช้คำสั่งใน PowerPoint ในการ Export มาเป็นวิดีโอให้เรานะคะ พร้อมกับบันทึกเสียงของเราได้ด้วยนะคะ อ่ะโอเค อันนี้คือวิธีการแรก ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีการหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเรามี งานที่จะต้องบันทึกวิดีโอการใช้งานโปรแกรม นะคะ อ่า อย่างเช่นโปรแกรม Microsoft Excel อย่างเงี้ยจะแนะนำวิธีการใช้ฟังก์ชันนะเบื้องต้นแบบง่ายๆนะคะ เราต้องการที่จะ ใช้ PowerPoint เนี่ยค่ะเป็นตัวบันทึกนะคะ ขั้นตอนการใช้งานรวมไปถึงหน้าจอแล้วก็เรื่องของเสียงที่เราจะบรรยายด้วยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเราจะ เปิดนะคะเป็นไฟล์ ว่างๆนะคะขึ้นมาก่อนหนึ่งไฟล์นะคะ สมมุติจะวางไว้ที่ไฟล์นี้แล้วกัน จะใช้ตัวไฟล์ presentation ตัวนี้นะคะของ PowerPoint เนี่ยเป็นตัววางวิดีโอนะคะที่เรากำลังจะบันทึกต่อไปนี้นะคะ เราก็เข้ามาที่ตัว PowerPoint ของเรา จากนั้นนะคะเราก็ใช้คำสั่งในการที่จะ record record นะคะ ก่อนจะไป record เนี่ยให้เราเตรียมก่อนนะ ให้เราเตรียมสมมติเราจะเปิดนะตัว Excel ขึ้นมาก่อนนะคะ เปิด Excel ขึ้นมาแบบนี้ เปิดมาคอยไว้ก่อนนะคะ สมมุติเราจะ capture ที่หน้าจอนี้ใช่ไหมเราก็เปิดเป็น Excel ขึ้นมาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็กลับมาที่ PowerPoint ของเรา นะคะ แล้วก็ จะใช้คำสั่งนะคะที่ แท็บ Insert นะคะ ที่กลุ่มของ Media เนี่ยค่ะ จะมีคำสั่งคือ Screen Recording Screen Recording นะคะ หรือจะไปที่ แท็บ Record ก็ได้นะคะ ก็จะมีคำสั่ง Screen Recording เหมือนกันนะ สามารถที่จะคลิกเลือกได้เหมือนกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพอเรา คลิกลงไปปุ๊บที่คำสั่ง Screen Recording นะคะ เขาจะย่อ Windows ของโปรแกรม PowerPoint ให้เราเองอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับ จะโชว์ Windows ของโปรแกรมที่อยู่ด้านหลังอะค่ะขึ้นมาก็คือ Excel นะคะ จากนั้นก็จะเห็นว่าด้านบนนะคะจะมีเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือนะคะ พร้อมกับตอนนี้ค่ะเมาส์ของเราเนี่ยจะเป็น เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าตัว Excel จะเป็นสีจางๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะให้เราเลือกนะคะ เลือกพื้นที่ที่ต้องการจะ Capture ค่ะ นะคะ ในการใช้ PowerPoint Capture หน้าจอนะหรือทำให้เป็นวิดีโอเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้อง บันทึกทั้งหน้าจอนะคะ เราสามารถที่จะเลือกเป็นบางส่วนได้ เลือกเป็นบางส่วนได้นะคะ อย่างเช่นเราอยากจะโฟกัสแค่บริเวณนี้นี่นะคะ เราก็จะเลือกแค่นี้พอ นี่ นะคะ ก็จะเห็นว่ามีเป็นกรอบเส้นประสีแดงขึ้นมานะคะ อันนี้คือบริเวณที่เราจะโฟกัสมีแค่นี้นะ เพราะฉะนั้นวิดีโอก็จะเห็นภาพชัดใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะปรับเปลี่ยนพื้นที่นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถทำได้โดยการคลิกที่ปุ่ม select นะคะ select area แล้วก็มาเลือกใหม่ ถ้าใครอยากได้ทั้งหน้าจอเลยนะคะ ก็เลือกไปแบบนี้ บางทีอาจจะได้อยากได้แค่หน้าจอของโปรแกรมใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่อยากได้ taskbar เนี่ย เราก็เลือกเอาแค่นี้ นะที่เราต้องการ โอเค ก็จะมีเป็นกรอบสีแดงล้อมรอบแบบนี้นะคะ ไม่พอใจเลือกใหม่ก็ลองดู ลองปรับเลือกได้ว่าต้องการ ขนาดไหนประมาณไหนนะคะ อ่ะโอเค สมมติประมาณนี้แล้วกันเนาะ พอเราเลือกพื้นที่ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดไปค่ะด้านบนก็จะมีปุ่มคำสั่งนะคะสำหรับ record นะคะพอ record เสร็จก็จะ stop ได้นะคะ ถ้า record ถ้าบางคนอาจใช้เป็น shortcut key ก็คือใช้กดปุ่ม Windows นะคะ แล้วก็ Shift แล้วก็ R นะคะ ตัว R Windows Shift R ก็จะเป็นการสั่ง record นะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการจะหยุดก็จะเป็น Windows Shift Q นะ Windows Shift Q โอเคนะคะ ทีนี้เวลาที่ record เนี่ยนะคะ จะ record เสียงด้วยไหมถ้าต้องการ record เสียงด้วยก็เลือก audio นะคะแล้วก็ ต้องการ record mouse pointer ด้วยไหม เวลาที่เมาส์ขยับไปมาเนี่ยค่ะ ให้เห็นด้วยไหม ถ้าต้องการก็เลือกไว้ อันนี้คือเป็น default นะคะ ก็จะเห็นแบบนี้อยู่แล้ว นะคะ อ่ะโอเค สมมุติเราจะเริ่มบันทึกแล้วนะคะ เป็นเรื่องของการ สร้างสูตรขึ้นมาใน Excel แล้วก็ ทำการใช้ฟังก์ชันเนาะ พิมพ์เดี๋ยวพิมพ์ตัวเลขแล้วก็มีการใช้ฟังก์ชัน sum average max min และกันประมาณนั้นนะคะ เราก็จะคลิกที่ปุ่ม record เขาก็จะนับถอยหลังนะคะ อ่ะเราก็จะเริ่มพิมพ์นะคะ ตัวเลขลงไป สมมติเราต้องการที่จะ คำนวณหาผลรวมนะคะของตัวเลขกลุ่มหนึ่งเราก็จะทำเป็นชุดข้อมูลขึ้นมานะคะ จากนั้นแล้วถ้าเกิดเราต้องการจะหาผลรวม ผลรวมจะเก็บไว้ตรงนี้ เราก็คลิกที่เซลล์นี้นะคะ แล้วก็ไปที่แท็บ Home คลิกที่ปุ่ม Sum นะคะ แล้วก็มาเลือก นี่ที่เราต้องการ เสร็จแล้วกดปุ่ม Enter อันนี้คือการหาผลรวมใช้ฟังก์ชัน sum นะคะ สมมุติถ้าเกิดต้องการจะ เรียกใช้ฟังก์ชัน average เพื่อหาค่าเฉลี่ยเราก็จะคลิกที่ average ถ้าคลิกไปแล้ว แล้วก็ค่อยมาเลือกข้อมูลก็ได้ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ enter อ่ะสมมติแล้วกันว่าเราจะจบการบันทึกแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการจะหยุดการบันทึกตรงนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนเมาส์ขึ้นไปด้านบนก็ได้นะคะ หรือกดปุ่มอะไรคะ Windows ใช่ไหมคะ Windows Shift แล้วก็ Q อ่ะสมมุติจะ stop ค่ะ ก็คลิกลงไปปุ๊บ stop เสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้คือ Excel แล้วก็ย่อ Excel ลงมานะคะ จะเห็นว่าที่ PowerPoint นะคะ ที่สไลด์ที่เราสั่งบันทึก วิดีโอนะคะ เรียกใช้คำสั่งบันทึกวิดีโอเนี่ย ก็จะมีตัว วิดีโอนะคะของ การใช้งาน Excel เมื่อกี้ปรากฏขึ้นมานะคะ อันนี้คือเป็นวิดีโอนะคะ เป็นวิดีโอ เราเลือกอพื้นที่ เกือบทั้งหน้าจอเลยก็จะเห็นเป็นหน้าจอใหญ่แบบนี้นะ อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าเราเลือกเฉพาะแค่ตรงนี้วิดีโอเราก็จะเห็นชัดขึ้น นะคะ อ่ะเสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะลองรันดู พอคลิกลงไปนะคะ ข้างล่างก็จะมีเป็นปุ่มนะคะ เป็นปุ่ม คำสั่งนะคะ เพื่อจะ play อันนี้เขาก็จะบันทึกเสียงด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอปิดเสียงกันนิดนึง นะคะอ่ะนี่คือก็ก็จะเป็นตัววิดีโอที่เราบันทึกมาจากตัว PowerPoint นะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้อ่ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับแต่งนะคะ เพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าเป็นการ present อยู่ในตัว PowerPoint เนี่ย เราก็สามารถที่จะปรับแต่งเพิ่มเติมได้โดยการตัดบางส่วนออกนะคะ อาจจะตัดบางส่วนออกอย่างเช่น อพอเราเล่นมาจนถึงประมาณแถวๆนี้นะคะ เราอยากจะตัด ในขั้นตอนของตรงนี้ค่ะ ที่เห็นเป็นการเอานำเมาส์ไปคลิกปุ่มคำสั่งตรงนี้เห็นไหมคะเขาจะ capture ออกมาด้วยใช่ไหม อ่ะอันนี้เราต้องการจะตัดในส่วนนี้ออกค่ะ อ่ะวิธีการที่จะตัดนะคะ บางส่วนของวิดีโอตัวนี้ออกนะเราก็จะคลิกลงไปที่ตัววิดีโอของเรานะคะ แล้วก็ไปที่ แท็บ มี video format นะคะ อันนี้สำหรับปรับแต่งเรื่องความสวยงาม ต่างๆของตัววิดีโอนะคะ หรือถ้าเกิดต้องการจะตัดเนี่ย เราจะใช้คำสั่งที่แท็บ playback แท็บ playback นะคะ แล้วก็มาคลิกที่คำสั่ง trim video trim video นะคะ พอคลิกลงไปแล้วเนี่ย ก็จะขึ้น window ของ trim video ขึ้นมานะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย จุดที่เริ่มต้นจะเป็นตรงขีดที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ สีแดงก็จะเป็นจุดสิ้นสุดวิดีโอของเรา แล้วก็จะมีในส่วนของเวลาทั้งหมดที่ เล่นวิดีโอตัวนี้ นะคะ สมมติถ้าเกิดว่าจุดสตาร์ทนี่คือจุดเดิมแหละนะคะ แต่ว่าจุดที่เป็นจุดสิ้นสุดอะค่ะ เราก็จะเลื่อนนะคะ เลื่อนตำแหน่งที่เป็นขีดสีแดงเนี่ยเข้ามาก็ได้แบบนี้นะคะ เราต้องการให้จบ แค่นี้ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราต้องการจะตัดทิ้งนะคะ เราก็เลื่อนเข้ามา เสร็จแล้ว เราจะลอง play ดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยมาเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะไม่ไม่ดู วิดีโอแล้วก็จะออกไปเลยนะคะ จะให้ตัดแล้วเหลือแค่นี้เลย เขาก็จะเล่นตั้งแต่จุดที่เป็นสีเขียวจนถึงสีแดงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มโอเคไปปุ๊บ นะคะ อ่านี่ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวพอเราเล่นวิดีโอตัวนี้นะคะ เล่นมาใกล้ๆจนถึงตรงนี้ปุ๊บ นะวิดีโอตัวนี้นะคะก็จะเหลืออยู่แค่นี้ อ่าเพราะว่าเราตัดส่วนที่เป็นด้านท้ายออกแล้วเรียบร้อยนะคะอ่าอันนี้คือในส่วนของการใช้ ตัว PowerPoint นะคะ บันทึกแล้วก็ทำการตัด ส่วนถ้าเกิดต้องการจะนำวิดีโอตัวนี้ออกไปใช้งานนะคะ เราก็สามารถทำได้ด้วยการคลิกขวานะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งคือ Save Media As นะ Save Media As นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้ว่า ตรงนี้ อ๋อ อันนี้เขาจะเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะคะ อันนี้เลือกเลือกรูปแบบของนามสกุลไม่ได้เนาะ ตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อไฟล์ได้ว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะคะ สมมติเป็น Excel แล้วกัน Excel Function แล้วก็ พิมพ์ชื่อไปนะคะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเซฟไป เราก็จะได้เป็นไฟล์วิดีโอนะคะ ตัวหนึ่งแบบง่ายๆค่ะ จากการใช้ PowerPoint ในการบันทึกแล้วก็ทำการตัดต่อในเบื้องต้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ในส่วนของ ไอ ที มี Tips มาเล่านะคะ ก็มี การแนะนำนะคะ การใช้ PowerPoint ค่ะ เป็นตัวบันทึกวิดีโอนะคะ แล้วก็หรือจะทำการบันทึกวิดีโอจาก Presentation ที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็บันทึกเสียงเราลงไปพร้อมกับ Present ไปด้วยในตัวก็ได้นะคะ ก็หวังว่าคงจะ มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์กับผู้รับฟังทุกท่านนะคะ ในวันนี้ไม่มากก็น้อยเนาะอ่ะโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งต่อไปนะคะ มาดูกันค่ะว่าตัว ไอ ที มี Tips มาเล่านะคะ จะมีอะไรมาฝากกันใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ